สวัสดีครับทุกคนพบกับอยากแพร่มฟุตบอลกันนะครับ ก็คลิปนี้ออกมาอัดก่อนเกมครับ ที่จะเจอกับเวสต์แฮม 11 ตัวจริงของเรา confirm แล้วนะ ผู้รักษาประตูก็เป็นบายินเดียกองหลัง 3 คนก็เลนี่โยโรมาไตเดลิก แล้วก็ดาวรุ่งอย่างอาเดนเฮเวนกลางรับเป็นอุกาเต้กับไมนู ส่วนแนวรุกใช้บูโน่แล้วก็คุนยานะครับ หน้าเป้าก็จะเป็นลาซูดฮอยลุน ที่น่าสนใจก็คือ bryan mbeumo ครับ แล้วก็นุซามาซาลาอุย ไม่มีชื่อเป็นตัวจริงในทีมนี้นะครับ เพราะว่ายังไม่ฟิตพอสำหรับเกมนี้นะครับ โดยส่วนตัวแล้วผมว่าอโมริมมีส่วนที่จะต้องแก้ไข 2 เรื่อง จากเกมนัดที่แล้วที่เสมอลีดไป0-0 นั่นก็คือความเฉียบคมในการผลิตสกอร์ให้ได้ครับ จากนัดที่แล้วนะสกายสปอร์ตบอกว่าเรายิงไปถึง 18 ครั้ง แต่ตรงกรอบแค่ 4 ครั้ง รวมไปถึงต้องเร่ง speed เกมให้เร็วกว่านี้ เพื่อที่จะทำลายเกมรับของคู่แข่งครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไงอีกไม่นานเราก็จะได้รู้กันนะ รวมไปถึงครับ มีข่าวใหญ่ที่ทุกคนอาจจะรอคอยกันหลายคน Fabrizio Romano ออกมาเปิดเผยทางช่อง YouTube ของเขาบอกว่านอกจากเบนยามินเชสโกที่ไลป์ซิกตั้งค่าตัวไว้ 80 ล้านยูโรแล้ว manchester united ยังมีการพูดคุยภายในถึงอีก 3 ชื่อใหญ่นั่นก็คือโอลิวัตกิน นิโคลัสแจ็คสัน แล้วก็ดูซานวาลาโฮวิชที่ถูกเสนอขายให้เรา จาก 4 ชื่อนี้ทุกคนอยากได้ใครมากที่สุดครับ ยังไม่หมดนะครับ ตำแหน่งผู้รักษาประตูก็มีข่าวใหญ่ สื่อดังอย่าง L'Equipe สปอร์ตแล้วก็คอร์ตออฟไซด์ออกมารายงานว่าปารีสแซงต์แชร์แมงตัดสินใจแล้วว่าจะขายจาเลจิดอนนารุม่าในซัมเมอร์นี้ เพราะว่าการเจรจาสัญญาครั้งใหม่ ระหว่างดอนนารุม่ากับปารีสแซงต์แชร์แมงล้มเหลว โดยคาดว่าค่าตัวของดอนนารุม่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ 40 ล้านยูโร ซึ่งก็เป็นราคาเดียวกันกับที่เราเคยปฏิเสธที่จะจ่ายให้กับเอมี่มาร์ติเนสนะครับ คุณคิดว่าครั้งนี้อินออสจะยอมทุ่มเทกับดอนนารุม่าหรือเปล่า ลองคอมเมนต์มาคุยกันนะครับ ส่วนความเคลื่อนไหวอื่นๆ เจมโอลี่จาก ESPN รายงานว่าเชลซีเนี่ยกำลังจับตามองสถานการณ์ของอเลฮานโด การ์นาโชอย่างใกล้ชิด แม้ว่าการย้ายทีมของการ์นาโชมันก็จะไม่ง่ายนะ เพราะว่าเขามีสัญญาอยู่จนถึงปี 2028 และสุดท้ายก็มีข่าวที่น่าสนใจจาก Manchester Evening News ครับ ว่าสโมสรกำลังทาบทามสตีเฟ่นทอปปี้ผอ. อะคาเดมี่ของเบรนท์ฟอร์ด ทอปปี้เนี่ยเขาก็เคยนำระบบโค้ชในสไตล์ของบาร์เซโลนาเนี่ยมาใช้ที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ โดยสตีเฟ่นทอปปี้จะเข้ามารับตำแหน่งแทนนิคคอก ซึ่งนี่ก็คือการเดินเกมระยะยาวที่น่าจับตามองของอินีออสนะครับ สรุปได้ว่าตอนนี้สโมสรของเรากำลังเดินเกมทุกมิติครับ ทั้งเตรียมทีม ไล่ล่าผู้เล่นระดับท็อปให้ได้ แล้วก็การวางรากฐานในระดับเยาวชน แต่เรื่องยังไม่จบครับ พรุ่งนี้เราจะมาวิเคราะห์เจาะลึกกันว่า 4 กองหน้าที่ Romano เปิดชื่อมาใครมีโอกาสย้ายทีมได้มากที่สุด ถ้าอยากไม่พลาดเรื่องนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่ง ติดตามอยากแพร่มฟุตบอลเอาไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลากันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไปนั่งดู pre-season tour ที่อเมริกาแมตช์แรกระหว่าง manchester united กับเวสต์แฮมยูไนเต็ดเดี๋ยวหลังเกมจะเป็นยังไงเรามานั่งคุยกันอีกทีนึงครับ